Mercedes-AMG GLE 53 4MATIC Plus ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ตัวถังเบ้อเริ่มเลย และเป็นเครื่อง หก สูบ ศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วินาที ขอบตรงนี้ดำเงา ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เห็นบนท้องถนนเนี่ย เกือบจะเต็มเลน เดี๋ยวมีโอกาสเอาไปลองขับ พี โอ วี ให้ชมกันแน่นอน ส่วนภายในคุณผู้ชม คันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน AMG ตัวช่วงล่างสูงต่ำปรับได้ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แล้วเสียงเนี่ยก็หึมแน่นอน GLE นี่คือบอกตรงว่าเป็นรถสไตล์แบบผู้มีอิทธิพลน่ะ คันเบิ่มเลย แล้วคุณคิดดูว่าเสียงเครื่องเดียวกับตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ที่ผมเคยเอาไปลองขับอะโหดขนาดไหน มาแล้ว AMG GLE 53 นี่บอกกันเยอะว่าอะไรจะมา ตอนนี้อยู่ที่งาน Motor Expo เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นสมรรถนะสูงคันนี้ แล้วก็เป็นตัวอเนกประสงค์แบบนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าดุแน่ๆ ช่วยกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ Mercedes-AMG GLE 53 4MATIC Plus นะครับ ราคาค่าตัว ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้ รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องเบนซิน หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่นะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แล้วก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ห้าจุดสาม วินาที ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้นะฮะ จะพาไปชมรอบคันกันเลยว่าภายนอกภายในเป็นอย่างไร และเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะเอาไปลองขับกันให้ดูอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ตอนนี้ซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich แจกรถแจกทองแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟภารกิจรับลุ้นทองร้อยวันรวยเป็นล้าน รวยทุกวันรวยทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่าสองล้านห้าแสนบาท ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ ไลน์ ซุปเปอร์กาแฟ
และ Eco Blue สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสง Eco Blue เพื่อชีวิตที่เย็นกว่า เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู Mercedes AMG GLE 53 4MATIC Plus คันนี้กันเลยครับ เปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมสำหรับคนที่กำลังรอคอยการมาของ Mercedes AMG GLE 53 4MATIC Plus นะครับ ก็เป็นรุ่นนะสมรรถนะสูงของซีรีส์ GLE โอ้โห คันเนี้ยตัวถังเบ้อเริ่มเลย แล้วก็ตัวเครื่องนะฮะเป็นเครื่อง หก สูบ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะ แรงบิดนะห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเขาบอกว่าคันเนี้ยศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้นเองนะ ราคาค่าตัวเร้าใจมาก ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท นี่เบ้อเริ่มเลยคุณดูคุณดูล้อ ร้อยยี่สิบเอ็ด นะ และการตกแต่งสไตล์ AMG Night Package นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบกระจกมองข้าง ตัวล้อ ตัวกระจังหน้านะฮะ จะเป็นสไตล์ AMG ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดโคมไฟหน้ากันเลยดีกว่า เรามาไวๆนะ คนโหได้รับความนิยมมาก ดีไซน์ไฟหน้านะครับ Multi Beam แอล อี ดี ที่เขาบอกว่าเป็น แอล อี ดี ที่ฝังข้างในเนี่ยทำให้เวลาคุณเปิดไฟสูงแล้วมันจะส่องสว่างได้ไกลกว่า หกร้อยห้าสิบ เมตร ไฟ Daytime Running Light เป็น สอง ขีดแบบนี้ตามสไตล์ GLE ภายในโคมจะมีการผสมผสานตัวที่เป็นแบบสีฟ้าๆแบบนี้ ส่วนกระจังหน้าส่วนกรอบนะฮะกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นตามสไตล์ที่ยกมาจากตัว จี ที นะครับ กระจังหน้านะดีไซน์เป็น AMG แบบนี้ แนวตั้งแบบนี้เลย แล้วมีโลโก้ AMG นะครับ ส่วนโลโก้ Mercedes-Benz ยังขนาดใหญ่เหมือนเดิม ยิ่ง GLE เนี่ยฮะโลโก้เนี่ยเริ่มเทิมเลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยใครที่ชอบสไตล์แบบ AMG จี ที อ่ะ เนี่ยยกมาแบบนี้เลยนะฮะเป็น Night Package Night Package คืออะไร ขอบตรงนี้สีดำเงา ขอบตรงนี้สีดำเงา แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ส่วนช่อง Air Intake ด้านข้างตรงนี้จะมีเจาะแค่ประมาณตรงนี้ นะฮะแล้วก็ช่องรีดอากาศเนี่ย Air Flow นะครับเวลาคุณขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะอากาศจะเข้าไปตรงนี้ และจะไปออกด้านซ้ายด้านข้างแทน ซึ่งจะช่วยเรื่องหลัก Aerodynamic แล้วก็ช่วยเรื่องการกันเสียงรบกวนจากล้อที่มันปั่นด้วยความเร็วเนี่ยเข้าห้องโดยสารเนี่ยตรงนี้สวยมาก เหมือนตระกูลแบบ จี ที อาร์ เหมือนอะไรอย่างนั้นน่ะกรอบตรงนี้นะครับเป็น Night Package ด้านล่างมีเซ็นเซอร์มี Air Intake ด้านล่างแล้วก็ลิ้นตรงเนี้ยสีดำเงา นี่คือ GLE 53 4MATIC Plus นะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันต่อนะฮะเพราะว่าคันเนี้ยโหล้อโคตรสวยเลยความพิเศษอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังกันตัวล้อนะฮะตัวเนี้ยเป็นตัวล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สองเจ็ดห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ล้อ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นลาย AMG รวมไปถึงตัวจานเบรก AMG นะดิสเบรกมีรูระบายความร้อนแล้วก็ที่สำคัญตรงเนี้ย ดำด้าน จะไม่ใช่ดำเงานะดำด้านแล้วก็ตัดเป็นแบบ ตัว Diamond Cut แบบนี้นะครับ ยกขึ้นมา Turbo 4MATIC Plus อันนี้เป็น Power Train เดียวกันกับตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะฮะ คือโอ้โหตัวถังอย่างนี้ ศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วินะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างสี Gloss Black ไฟเลี้ยวนะ มีกล้องมองรอบคันนะ ตัว rack หลังคา มีมาให้ แล้วก็กัดหลังคาเป็นกระจก Panoramic Sunroof กรอบตรงนี้ Night Package นะครับ เป็นสีดำเงาทั้งหมด จะไม่มีงานโครเมียมมายกเว้นตัวมือจับ มือจับเป็น Keyless Go นะครับ สามารถปลดล็อกได้ทั้ง สี่ บานเลย บันไดด้านข้างนะฮะยกขึ้นมาประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมจะถอยให้ดูด้านหลัง GLE GLE เนี่ยเป็นรถสไตล์แบบเขาเรียกว่ารถอเนกประสงค์ที่ตัวถังใหญ่มาก เวลาคุณขับเห็นบนท้องถนนเนี่ยเกือบจะเต็มเลนเลย เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่อง Dimension Sizing นิดนึงแล้วกัน นะครับสำหรับ Mercedes AMG GLE 53 4MATIC Plus คันนี้คุณผู้ชมก็เขานะฮะมาพร้อมมิติตัวถังที่ใหญ่โตอลังการที่ผมเคยรีวิวไปนะตัวถังเขาเดียวกันกับตัว สามห้าศูนย์ ดี อี แหละนะแต่อันเนี้ยเป็นเครื่อง หก สูบนะครับหลักๆประมาณนี้แล้วก็ในส่วน ล้อด้านหลังสเปคเดียวกับด้านหน้าหรือเปล่าเรามาดูกัน ด้านหลังจะเป็นล้อ สามหนึ่งห้า สี่สิบ แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับด้านหน้าจะเป็น สองเจ็ดห้า นี้ สามหนึ่งห้า เลยล้อหลังใหญ่กว่านะครับในส่วนของตัวหน้ายางแล้วก็ตัวดิสเบรกใหญ่เล็กกว่านิดนึงแต่เรื่องจานเบรกอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกัน คือเป็นสีของ AMG ที่เป็นสีเงิน นะครับกรอบตรงโป่งซุ้มล้อเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็งานที่เป็นในแพ็กเกจเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลายท่อไม่ว่าจะเป็นตัวแบชต่างๆจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดฝาท้ายไฟฟ้าสามารถกดปิดเปิดได้และคุณสามารถเตะด้านท้ายเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวในแพ็กเกจเนี่ยนะครับ diffuser ด้านล่างแล้วก็ตัวปลายท่อจะเป็น AMG นี่ AMG แบบนี้เลยนะครับในแพ็กเกจสีดำทั้งหมดนะงานดำแล้วก็มี diffuser โคตรดุเลยคุณดูด้านล่างดิ เห็นป่ะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ตรงนี้จะมีการดีไซน์สไตล์ของตัว อ่า AMG ของเขาที่มันตีออกมา มันจะทำให้ตัวถังเนี่ยดู wide body มากขึ้น นะส่วนห้องโดยสารนะแล้วก็ภายในเนี่ยก็คือตัว GLE นั่นแหละ แต่แค่มีการตกแต่งที่เป็นเน้นตัวคาร์บอนมากขึ้นนะครับ นี่ นะครับในส่วน trunk หลังตรงนี้นะฮะก็มีตะข่ายมานะสามารถวางของได้มีไฟส่องสว่าง ตัวม่านตรงนี้สามารถปิดได้นี่ เวลาคุณขับรถแล้วมันจะช่วยเรื่องการเป็นส่วนตัวแล้วก็กันของกระเด็นนะครับ เก็บได้ ตามนี้นะครับอ่าตรงนี้ช่อง service หรือเปล่า ดูซินี่กล่องฟิวส์ต่างๆ อยู่ด้านหลัง ทางด้านหลังตรงนี้นะคุณผู้ชมคุณยกขึ้นมา ก็จะเป็น partition นะฮะไว้เก็บของอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นในส่วน service นะหูลากจูง จะเก็บอยู่ด้านล่างนะซึ่งใหญ่พอสมควรนะคุณสามารถวางอะไรเพิ่มเติมได้นะ มีตะขออะไรมาครบเลย แล้วก็มีตัว scuff plate ตรงนี้แล้วปิดนะคุณผู้ชมกดปิดลงมาได้เลย ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะแล้วก็การเตะเปิดก็มีมาให้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญคุณดูด้านท้ายดิ ชุดโคมไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะฮะจะเป็น สอง ขอบแบบนี้ ก็โลโก้ GLE 53 นะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้า มีใบปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็กรอบตรงนี้จะเป็นตัวโครเมียม AMG คือดูด้านหลังดิ โอ้โห นี่ เดี๋ยวมีโอกาสเอาไปลองขับนะฮะ เดี๋ยวทาง Mercedes-Benz เนี่ยนะให้เอาไปขับเนี่ย พี โอ วี ให้ชมกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าขับสนุกแน่ๆ ห้าจุดสาม วิศูนย์ถึงร้อย อืม ชอบตรงนี้มาก โอเค หลักๆประมาณนี้สำหรับภายนอกนะ ถือว่าจัดเต็ม เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อ ในส่วนภายในคุณผู้ชม GLE 53 4MATIC Plus คันนี้ก็เรียกได้ว่านะฮะยกระดับจากรถที่เป็นรถครอบครัวมาเป็นรถสาย racing เต็มตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตกแต่งนะครับ หนังรอบคันนะจะเดิน stitching สีแดงแบบนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็กรอบตรงเนี้ยถ้าเป็นตัว GLE ปกติเนี่ยจะเป็นลายไม้ใช่ไหมได้ความเป็นผู้ใหญ่แต่คันเนี้ยจะเป็นลวดลายแบบ สาม มิติ จะเป็นแบบคล้ายๆงานถักแบบเนี้ยนะฮะคล้ายๆแบบคาร์บอนของตระกูลของ AMG เขา ซึ่งการตกแต่งสไตล์เนี่ยจะอยู่ในรถที่เป็นกลุ่ม Racing นะกลุ่ม AMG จี ที ต่างๆนะก็แล้วก็ในส่วนของตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ ส่วนช่องแอร์ตรงเนี้ยยังคงอยู่นะครับ ช่องแอร์ตามสไตล์รถใหญ่ๆนะเป็น สี่ ช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยเป็นจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอต่อกันนะครับ ตรงนี้ Entertainment ตรงนี้ชุดมาตรวัดนะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนของตัว Mercedes-Benz นะครับก็อยู่ที่การใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่เป็นสปอร์ตของเขาโหมดที่เป็นแบบคลาสสิกนะโหมดที่เป็นแบบตัวล้ำสมัยของเขามีเหมือนเดิมนะจอตรงนี้ Apple CarPlay Android Auto ด้วยแล้วก็การใช้งานนี่คือแบบโหดุดันมากๆ แค่สตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาส พี โอ วี เดี๋ยวจะเอาไปลองขับให้ดูกันแน่ๆ ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวได้ขับนะครับนี่ แผงแดชบอร์ดตรงนี้เดิน stitching สีแดงนะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศ แบบนี้เลยนะครับ นี่ไฟเสียงไฟฉุกเฉินแบบนี้ ตรงกลางนะฮะ ตรงนี้จะยกนะการดีไซน์ที่เป็นแบบสี gloss black เปิดลงมานะครับ จะพบกับตัว ยู เอส บี Type C สอง จุดนะครับ ช่องวางแก้ว สอง จุด แล้วก็ตัว Touchpad ตรงเนี้ยนะครับ ที่ดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าดีไซน์เนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ ตัวแผงตรงนี้นะจะเป็นเดิน stitching สีแดง แล้วก็การดีไซน์เนี่ยก็คือตัว จี แอล อี คุณสามารถขึ้นรถมาได้แล้วก็ยกนะจับตรงนี้ได้ ตรงนี้ทั้งหมดอันนี้ตัว diff นะฮะ ตัวช่วงล่างสูงต่ำสามารถปรับได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ ความหนืดของตัว absorber ช่วงล่างเนี่ยปรับได้เช่นเดียวกันนะตรงนี้ stitching สีแดงเปิดขึ้นมา ยู เอส บี ตรงนี้จะเป็น Type C ทั้งหมดแหละเพราะเขาคือ Mercedes ยุคใหม่ ปิดลงมานี่ stitching สีแดงนะครับ พวงมาลัยอันนี้ก็คือ เป็นเวอร์ชั่นเขาเรียกว่า AMG นะครับตระกูลแรงๆของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบนี้ทั้งหมด stitching สีแดง มี grip มาให้เล็กๆ เป็นหนังคนละ texture นะ มีแถบสีแดง แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะ change เกียร์เองได้อันนี้ G-Tronic นะครับ แล้วก็ก้านปัดน้ำฝน ก้านเกียร์เหมือนสไตล์ Mercedes-Benz ปกตินะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะ ด้านข้างนี้จะเป็นระบบไฟหน้าออโต้เปิดปิดนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ตัวนะครับปรับแสงสว่างของตัวจอนะฮะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นกระจกนะตัดแสงออโต้กล่องเก็บแว่นมีมาให้นะครับตัวไฟส่องสว่างมี เอส โอ เอส Mercedes มีมีมา แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยหลังคา panoramic นะครับเต็มบานเลยสามารถเปิดปิดไฟฟ้าได้ ภายในนะครับมีกระจกมีไฟมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ มีกระจกมีไฟแล้วก็ที่เก็บการ์ด นี่นะครับ แล้วก็นี่ผมนั่งอยู่ประมาณนี้นะ จี แอล อี นี่คือบอกตรงว่าเป็นรถสไตล์แบบเขาเรียกว่าผู้มีอิทธิพลน่ะคันเบิ่มเลยแล้วคุณคิดดูว่าเสียงของ หก สูบอะนะครับเสียงเครื่องเดียวกับตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ที่ผมเคยเอาไปลองขับอะที่มีbackfire มีปุงปังปุงปังเนี่ย โหดขนาดไหน ใช่ไหมโอเค นี่หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ของห้องโดยสารตอนหน้าก็โปร่งนะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากได้รถอเนกประสงค์ของ Mercedes แล้วก็อยากได้ความเป็น High Performance นะทีนี้ไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อว่าเป็นอย่างไรไปเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกันคุณผู้ชม มีม่านตรงนี้ด้วยนะฮะดันขึ้นไปแบบไฟฟ้านะฮะด้านหลังการดีไซน์ก็จะเป็นตัว stitching สีแดงนะฮะมีลายคาร์บอนแบบนี้กระจกลงไฟฟ้าที่เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ belt สีแดง belt แดงแต่เบาะโดยสารตอนหน้าแหละแล้วก็ตระกูล ห้าสิบสามนี่คือ stitching แดง belt แดงนะฮะเบาะหลังอันนี้หายห่วงอยู่แล้ว จี แอล อี ขึ้นลงยังไงนะฮะบันได AMG แบบนี้เนาะขึ้นลงก็เหยียบตรงนี้ได้นะหรือถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบว่า ลำบากมากคุณก็เดินขึ้นเฉยๆได้นะครับนี่ เบาะโดยสารตอนหลัง มีช่องแอร์สองจุด มี ยู เอส บี Type C นะครับมีที่วางของ แล้วก็นี่คือมุมมองของแผงแดชบอร์ดจากเบาะโดยสารตอนหลัง โอ้โห กระจก panoramic sunroof มีไฟส่องสว่าง มีตะขอเกี่ยว มีต่างๆครบนะครับ อ่ะ ที่เท้าแขน ลงมาเสร็จปุ๊บ เป็นที่วางแก้ว สอง จุด แล้วก็คุณดู อันนี้ผมนั่ง GLE 53 4MATIC Plus โคตรจะขับเลยนะฮะ โอ้โห สี่ร้อยสามสิบห้า ม้านะศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วินาที แล้วเสียงเนี่ยกระหึ่มแน่นอน แต่ในงานเขาสตาร์ทไม่ได้ไงฮะเดี๋ยวเขาด่านะฮะโดนปรับนะ สตาร์ทรถในงาน Motor Expo Motor Show เนี่ยนะ ในฮอลล์ห้ามสตาร์ท เนี่ย belt แดงเนี่ยโอ้โหแรงขึ้นอีก สาม เท่าเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของขุมพลังกันต่อว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าทางด้านออปชันช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ Airbag สิบเอ็ด ลูก เอ บี เอส อี บี ดี นะโปรแกรมควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวต่างๆ ครบนะฮะ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยคันนี้ที่บอกไปนะฮะ ห้าจุดสาม วินาที ในส่วนเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ Cruise Control Lane Keeping ออกนอกเลนดึงกลับ Blind Spot กล้องมองรอบคัน แล้วก็มีมาให้เพียงพอระบบช่วยเบรกนะ ระบบเบรก Active มีทั้งหมดนะ Airbag สิบเอ็ด ลูกนี่ถือว่าไว้ใจได้ ทีนี้ไปดูขุมพลังกันต่อว่าเป็นอย่างไรครับผม นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัว Mercedes AMG GLE 53 4MATIC Plus คันนี้นี่เริ่มกันที่ตรงนี้เลย โอ้โห งานคาร์บอนแบบนี้แล้วก็ตัวเครื่องนะ เป็นตัวเครื่องเดียวกันกับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม 4MATIC Plus ที่ เคยเอาไปขับให้ดูกันนะฮะ อันนี้เครื่องเดียวกันแต่นี่อยู่ในตัวถัง GLE นะเรื่องสมรรถนะเนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว เรื่องเสียงท่อเนี่ยหายห่วงอยู่แล้วนะครับ สเปคเต็มๆของรุ่นนี้นะ เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะ พร้อม อี คิว Boost อี คิว Boost เนี่ยอีก ยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดอีก สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แต่ อี คิว Boost เนี่ยจะมีหน้าที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ในรอบต่ำนะครับ ก็คือแบบช่วงออกตัวช่วงอะไรเงี้ย รถจะได้smooth มากขึ้น แล้วก็ผนวกกับ มอเตอร์ไฟฟ้ามีหน้าที่ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมรอบเดินเบา พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ไดชาร์จอยู่กับมอเตอร์ คอมแอร์ก็เป็นไฟฟ้าทำให้ด้านหน้าเนี่ยไม่มีสายพาน คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ด้านหน้าไม่มีสายพานนั่นเองนะ พละกำลังขนาดนี้นะ เกียร์อัตโนมัติ AMG เก้า Speed นะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วินาทีนะฮะ top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็รุ่นนี้ช่วงล่างเป็นแบบ AMG Ride Control Plus ปรับตามโหมดการขับขี่ สนุกสนานแน่นอนอยู่แล้ว โอ้โห นี่ เรียกได้ว่า ต้องมาดูจริง ๆ นะฮะ ในบูธ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ จี๊ดจี๊ดจี๊ดนะผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสลองขับเนี่ย ไปลองขับให้ดู การเก็บงานต่างๆ ครบ ลองปิดเสียงดูสิ นะครับ นี่นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ GLE 53 4MATIC Plus นะครับ ราคาค่าตัว ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับก็เป็นรุ่นที่สมรรถนะสูงมาก ๆ นะ ทั้งเรื่องของการตกแต่งสุดสปอร์ต สุดดุดันเลย แล้วก็การขับขี่จะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว Cokey P จะเอาไป พี วี ให้ชมกันแน่นอนนะหลัก ๆ โดยรวมประมาณนี้นะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรถยนต์รุ่นอะไรฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับกับ AMG GLE 53 เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ